อัปเกรดท่อรังเพลิงสองชั้นนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับวันนี้ผมจะมาทำนะครับนะท่ออัปเกรดสองชั้นตัวนี้มันจะเหมาะทั้งระบบกึ่งอัตโนมัติและก็มันเหมาะกับตัวที่เน้นยิงไกลนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับวันนี้ผมจะมาอัปเกรดให้เพื่อนๆสมาชิกได้ดูไปดูกันครับ สวัสดีครับสมาชิกมาเจอกับผมอีกแล้วครับในช่องบาโจเก้าสิบ Pvc Gas นะครับหยุดไปสองวันนะครับเพื่อนๆที่กับขออภัยด้วยกว่าจัดงานหลานชายนะครับเพิ่งฌาปนกิจเสร็จไปนะครับแล้วก็เก็บกระดูกเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับก็ ไม่ได้ทำคลิปไปสองวันนะครับวันนี้ผมจะมาอัปเกรดก่อนนะครับงานมันค้างคลิปมันค้างเยอะนะครับที่ผมยังไม่ได้ทำเลยนะครับงานก็ค้างอยู่ของสมาชิกงานก็ค้างด้วยนะครับก็ต้องขออภัยเพื่อนๆสมาชิกด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาอัปเกรดนะครับนะท่อรังเพลิงสองชั้นนะครับขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้วครับนะตัวนี้มันจะเหมาะกับตัวเน้นยิงไกลนะครับนะแล้วก็เกี่ยวกับตัว สำหรับตัวบูพับนะครับนะแล้วก็มันจะเหมาะกับตัวทำเกี่ยวกับกึ่งอัตโนมัติครับป้อนลูกป้อนแก๊สในระบบเดียวกันนะครับเพราะว่า ระบบกึ่งอัตโนมัตินะครับ มันจะ ยิงต่อเนื่องนะครับทำให้ท่อรังเพลิงมันร้อนนะครับพอชั้นเดียวมันจะอ่อนนะครับทำให้ความอึดอัดอากาศเวลามันเผาไหม้ในห้องเผาไหม้ในห้องรังเพลิงครับมันจะกำลังมันจะน้อยลงครับถ้าเราทำหนาสองชั้นนะครับมันก็จะเพิ่มแรงอัดนะครับยิงต่อเนื่องได้หลายๆครั้งหลายๆเยอะเยอะดีขึ้นนะครับสมมติไหลดีขึ้นนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับวันนี้ไปดูอุปกรณ์และวิธีการทำครับเพื่อนๆสมาชิกครับ ครับสมาชิกครับอุปกรณ์ทั้งหมดครับก็มีตามนี้นะครับตามท่อสองชั้นท่อ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับก็ ก็จะเป็นก็ต่อตรงนะครับก็ต่อตรงนิ้วครึ่งนะครับทั้งหมดสามตัวนะครับก็ต่อตรงนิ้วครึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สามนะครับแล้วก็ลดนะครับก็ลดนะครับนิ้วครึ่งลดหกหุนนะครับเพื่อนสมาชิกครับเพื่อจะเป็นกรวยรีดเราทำกรวยรีดอีกทีนะครับเพื่อนสมาชิกครับก่อนที่จะไปเข้าสามทางหรือว่าข้องอก่อนจะเข้า ตัว จะเป็นไว้ใส่ลำนะครับเพื่อนสมาชิกครับแล้วก็ เป็นข้องอไว้ป้อนลำอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนสมาชิกครับแล้วก็ ท่อนะครับท่อนิ้วครึ่งนะครับเพื่อทำตัวตัวในนะครับมันก็ความหนาอยู่ที่ สิบสามจุดห้า เหมือนกันนะครับถ้ารวมกันความหนานะครับทั้งสองอย่างครับถ้ารวมกันความหนามันจะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด มิลนะครับเพื่อนสมาชิกครับมันจะหนาพิเศษนะครับมันเหมาะกับตัวยิงไกลนะครับเพื่อนสมาชิกครับแล้วก็ตัว กึ่งอัตโนมัติเหมือนที่ผมว่านะครับเพื่อนสมาชิกครับก็ ตัด ท่อ สิบสามจุดห้า นะครับความหนา สิบสามจุดห้า ท่อนิ้วครึ่งอีกสามตัวนะครับเพื่อนสมาชิกครับเพื่อมาเป็นข้อต่อนะครับสามตัวนะครับ แล้วตัวนี้นะครับนะตัดอีกห้าเซนนะครับนะเพื่อมาใส่ ข้างหน้านะครับนะใส่ข้างหน้าเวลาใส่ข้างหน้าตัวนี้นะครับนะเพื่อเราจะใส่บอลวาล์วหรือว่าวาล์วออโต้ข้างหน้านะครับเพื่อเพิ่มมาที่กระเป๋าก็ทั้งหมดก็จะลักษณะอย่างนี้นะครับนะกลวยก็ผมจะใช้กลวยแบบใหม่นะครับนะกลวยบักตุยหรือว่ากลวยลูกข่างที่ผมเอาคุณนับอิฟสบกมาต่อยอดนะครับผมจะใช้กลวยนี้นะครับนะเพื่ออัปเกรดความแรงของกลวยตัวนี้ไปอีกทีนะครับนะก็จะเป็นใช้ กาวทาท่อนะครับนะแล้วก็ กาวร้อนเพื่อจะมายัดกลวยนะครับเพื่อเพิ่มมันครับแล้วก็ ใช้ กระดาษทิชชู่นะครับนะเพื่อ แต่ว่าพูดถึงว่าไม่ต้องเราไม่ต้องใช้กระดาษทิชชู่แล้วครับเราใช้แค่กาวร้อนเพื่อล็อก ตัว ตัวกลวยก็พอเลยนะครับเพื่อเพิ่มมันครับนะขั้นตอนแรกครับนะผมจะยัดกลวยก่อนนะครับนะเอายัดกลวยตัวกลางก่อนนะครับนะตัวกลางผมจะยัดไว้นะครับนะเอา ด้านเว้าข้างในนะครับนะ ไว้ป้อนไว้ตรงนี้นะครับนะให้มันอยู่ลักษณะลักษณะอย่างนี้นะครับนะนะครับนะ ให้ตูดกลวยนะครับนะที่เป็นเปเปอร์น้อยให้อยู่ข้างนอกนะครับนะผมจะยัดตัวนี้ก่อนนะครับเพื่อเพื่อนสมาชิกครับ ยัดเข้าไปก่อนนะครับ นะครับก็ไออยู่ลักษณะนี้ครับเดี๋ยวยื่นออกมาแค่ห้ามิลนะครับนะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนะอันนี้จะไว้ด้านหน้านะครับนะอันนี้จะอยู่ด้านหลังครับนะก็อย่า หยดกาวตาช้างก่อนนะครับ เดินกาวตาช้างเพื่อจะเราจะ ยึดกลวยก่อนนะครับนะกลวยบักตุยหรือว่ากลวยลูกข่างนะครับเพื่อนสมาชิกครับ ก็รอให้กาวแห้งก่อนนะครับเพื่อนสมาชิกครับหยอดทั้งข้างนอกและก็ข้างในนะครับ เดี๋ยวให้มันกาวแห้งก่อนนะครับแล้วก็หยอดข้างในด้วยนะครับ ครับหยอดทั้งนอกทั้งในนะครับนะเดี๋ยวรอให้กาวแห้งก่อนนะครับ ครับสมาชิกครับหลังจากที่มันแห้งดีแล้วนะครับผู้สมาชิกครับทั้งนอกทั้งในนะครับเราต้องทำให้มันแห้งก่อนนะครับ ก็พอแห้งเสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนะครับอันนี้อยู่ด้านห้องที่สองนะครับนะฝั่งนี้นะครับมันก็จะอยู่ ห้องแรกนะครับนะที่จะเติมแก๊สเข้าไปนะครับก็อยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ ให้ปลายตูดมันอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับนะ เดี๋ยวผมจะเริ่มนะครับนะผมจะใช้กาวนะครับนะตากาว เริ่มไล่มาจากทีละอันเลยนะครับนะก็ต่อนะครับต่อเข้าไปทีละอันต่อเข้าไปทีละอันนะครับนะจนกว่ามันจะประกอบกันหมดทุกชิ้นชิ้นส่วนนะครับเพื่อนสมาชิกครับเดี๋ยวผมจะทำ ทำเป็นรูป สปีดเร็วขึ้นนะครับเพื่อนสมาชิกครับ ครับสมาชิกครับทุกขั้นตอนนะครับทุกขั้นตอนในการเราทากาวทุกข้อต่อนะครับเวลาเราต่อมาทำท่อรังเพลิงสองชั้นนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับเรานะครับต้องตากาวตาท่อทั้งข้างในและก็ข้างนอกด้วยครับตาต้องทั้ง ทั้งสองชิ้นนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับถ้าเกิดว่าเราไม่ตาทั้งสองชิ้นนะครับชิ้นงานมันจะไม่สนิทนะครับแล้วก็มันจะไม่เป็นชิ้นงานเดียวกันเวลากาวมันมันทำไปปฏิกิริยากับ ตัวท่อนะครับทั้งตัวข้อต่อแล้วก็ตัว ท่อข้างในนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับก็เวลา ยัดเข้าไปแล้วนะครับเราต้องเคาะด้วยนะครับเราต้องใช้เคาะและก็แรงบีบอัดเข้าไปด้วยนะครับเพื่อให้ท่อมัน อยู่ตัวนะครับเพราะบางทีขอบมันจะไม่สนิทนะครับเราต้องใช้แรงเยอะๆในการกดนะครับทั้งข้อต่อทุกอย่างทั้งทุกช่วงนะครับทั้งสี่ช่วงครับความยาวก็อยู่ที่ทั้งหมดสี่สิบเซนติเมตรครับสมาชิกครับก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับนะท่อรังเพลิงสองชั้นนะครับนะ ก็ตามคลิปวิดีโอที่ผมทำให้ดูแล้วนะครับก็เหมือนกับตัวครั้งก่อนครับแต่ตัวนี้มันจะอัปเกรดมาอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะอัปเกรดกลวยนั่นเองครับกลวยตัวใหม่นะครับนะจะวางอยู่ที่ระยะขนาดนี้นะครับเพื่อนๆสมาชิกครับ ห้องนี้จะอยู่ที่สิบเซนนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับสิบเซนหรือสิบเอ็ดเซนนะครับระหว่าง ระยะห้องที่สองนะครับแล้วก็จะเป็นกลวยรีดแล้วก็อัปเกรดตัวนี้ตัวกลวยท้ายนะครับเมื่อก่อนผมจะใช้แค่สี่หุ่นครับแต่ตัวนี้ผมจะมาใช้หกหุ่นแทนนะครับเพื่อเสริมความแข็งแรงครับนะเมื่อก่อนสี่หุ่นมันแค่ สองชั้นเองแต่ว่าพอมาใช้หกหุ่นนะครับนะท่อรีดตรงนี้มันจะเป็นสามชั้นนะครับนะเสริมความแข็งแรงรับแรงอัดจาก ห้องที่สองมานะครับเพื่อนๆที่ครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับนะสมาชิกนะครับนะที่ผมทำเคยทำไปหลายๆ ครั้งหลายๆตัวครับสำหรับตัวบูพับนะครับนะสมาชิกก็ผลตอบรับออกมาดีนะครับว่า แรงจริงๆนะครับนะก็ถ้าเปรียบเทียบกับท่อสองชั้นกับท่อชั้นเดียวครับท่อสองชั้นความแรงมันจะแรงกว่านะครับนะพูดถึงว่าท่อ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับผมบอกแล้วว่าท่อนิ้วสองท่อนิ้วครึ่งแล้วก็ท่อสองนิ้วมันเปรียบเทียบความแรงกันไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าระยะท่อ แต่ละท่อเท่ากันนะครับนะระหว่างท่อชั้นเดียวกับท่อสองชั้นท่อสองชั้นความแรงมันจะแรงกว่ามันบีบอัดอากาศ จากการเผาไหม้มันจะดีกว่าแรงกว่าดังกว่ากังวานกว่านะครับเพราะว่ามันขอบนอกมันจะหนากว่าชั้นเดียวนะครับนะทำให้ความบีบอัด เวลาการเผาไหม้ก็ระเบิดออกมานะครับมันจะ ส่งแรงได้ดีรีดแรงกับแรงได้ดีกว่านะครับนะเพื่อนสมาชิกครับนะก็ผมเคยทำคลิปไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับนะคลิปนี้ถ้าเพื่อนสมาชิกชอบครับก็ขอสิบไลค์แล้วกันนะครับนะถ้าท่านใดที่ดูคลิปผมแล้วยังไม่กด subscribe ก็กด subscribe และกดกระดิ่งติ๊งๆด้วยนะครับนะผมจะมีสาระมาฝากกับเพื่อนสมาชิกเสมอนะครับนะแล้วก็คลิปหน้านะครับนะเดี๋ยวผมจะคิดว่าน่าจะเฉลย หนึ่งแสนวิวนะครับนะก็ติดตามแล้วกันนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับก็ มีสาระทุกคลิปนะครับนะเพื่อนๆสมาชิกครับก็เจอกันคลิปหน้าดีกว่านะครับเพื่อนๆสมาชิกครับก็คลิปนี้ก็ยาวไปแล้วนะครับแต่ก็ มาฝากเพื่อนๆสมาชิกท่อรังเพลิงสองชั้นนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ